ครับในการฝึก Core Stabilize Muscle นะครับที่เราได้สอนกันเป็นซีรีส์หลายๆกันเลยนะฮะตอนนี้มาถึงการฝึกกล้ามเนื้อ Core Stabilize โดยใช้ฟังก์ชันแขนขาเข้าช่วยนะวิธีการนะครับ การกระตุ้น Core Stabilize 4 มัดนะ Multifidus นะครับที่อยู่หลัง Diaphragm ที่เป็นกระบังลมใช่ไหมฮะแล้วก็ Transversus Abdominis ที่หน้าท้องแล้วก็ในอุ้งเชิงกรานที่เรียกว่า Pelvic floor 4 มัดนี้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบหลังแอนติดเบาะแล้วก็ขมิบก้นไว้ตลอดเวลากล้ามเนื้อมันจะเป็นก้อนแบบนี้นะครับถ้ามันเป็นก้อนแข็งแรงเนี่ยมันจะ support ที่กระดูกสันหลังได้ดีทีนี้เราจะเพิ่มความยากจากตอนแรกเนี่ยเราให้คนไข้อยู่ในท่านี้ครับชันเข่าขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปถ้าใครยังไม่เคยดูไอ้ที่สอนก่อนหน้านี้ให้บอกไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเอาคลิปมาให้ดู คนไข้เราเพิ่มความยากโดยการยกแขนไปข้างหน้าใช่ไหมครับแล้วก็ยกขาลอย ยกขาลอยแบบนี้หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องยุบกดหลังติดเบาะขมิบก้นนะครับ รอบนี้เราจะเพิ่มความยากอย่างนี้ครับคนไข้ ยกแขนตั้งฉาก ให้พักทีนี้ starting position ก็คือเริ่มต้นนะให้คนไข้อยู่ในท่านี้ครับ ส้นเท้าชิดกัน หัวเข่าอยู่ในลักษณะลายของสะโพกนะ เสร็จแล้ว ให้คนไข้เริ่มหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบนะครับเป็นการ warm up กดหลังติดเบาะขมิบก้นทีนี้เริ่ม ยกขาขึ้นลอยครับ เราให้คนไข้เหยียดขานะทีนี้เหยียดขา 45 องศาไปข้างหน้าค้างไว้หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบกดหลังติดเบาะขมิบก้นค้างไว้อย่างนี้10 session เหมือนกันถ้าคนไข้เริ่มสั่นแบบนี้แสดงว่าคนไข้ยังไม่ไหวแต่ถ้าเก่งแล้วจะไม่สั่นจะนิ่งมากนะครับอันนี้คือการเพิ่มความยาก ในระดับเกือบสุดท้ายแล้วนะ ในเคสนี้เขาจะเริ่มสั่นแล้วผมจะให้เขาพักก่อนเราจะทำแบบนี้นะครับ พัก แขนวาง ต่อไปนอกเหนือจากการเหยียดขาไปแล้วเราจะเพิ่มโดยการเหยียดแขนพร้อมกับเหยียดขาไปด้วยนี่จะยากที่สุดละถ้าใครทำได้ถือว่าโอเคทีนี้ เราจะเริ่มจากให้คนไข้นะครับตั้งแขนขึ้นเหมือนเดิมนะครับ starting position หายใจเข้าท้องป่อง หายใจเข้าท้องป่องกดหลังติดเบาะนะครับ ขมิบก้นยกขาลอย ยกขาลอย พร้อมกับเหยียดขาไปข้างหน้า และเหยียดแขนขึ้น 45 องศาค้างไว้หายใจเข้าท้องป่องออกท้องแฟบทำแบบนี้ 10 section เหมือนกันนะครับ หายใจเข้าหายใจออกทีละ 5 วินาทีช้าๆค่อยๆทำสังเกตอาการคนฝึกนะครับถ้าคนไข้สั่นมากๆเนี่ยอาจจะไม่ไหวอาจจะต้องปรับไม่ถึง 10 ก็ได้ 3 ก็ได้ 5 ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้อาจจะยังไม่ไหวก็เลยจะให้พักก่อน ลองทำดูนะครับวิธีการฝึก Core Stabilize ไต่เป็น step ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูให้กลับไปดูนะเริ่มจาก step basic ก่อนนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวจะพลาดนะครับ เพราะว่าจริงๆจะเริ่มจาก basic แล้วเราจะไปยาก จะมีหลายคนมาถามว่าเราฝึกยังไง ผมสอนละเอียดมากเลย ลองไปไล่ดูนะครับ ช้าๆทำทีละ step ไม่จำเป็นต้องทำได้ทั้งหมดในวันเดียวนะ บางคนทำกันเป็นหลายวันเป็นอาทิตย์ บางคนก็ยังมีกว่าจะทำได้พวกนี้ แม้กระทั่งบางคนเนี่ยทำท่านี้ยังไม่ได้เลยก็มีนะครับ ดังนั้นการฝึกเอาเท่าที่ไหว แล้วก็ไม่ให้บาดเจ็บ ถ้าใครทำแล้วสั่นมากใครทำแล้วเจ็บให้พัก โอเคไหมครับ นี่เป็น Core Stabilize Muscle ช่วงต้น เดี๋ยวจะมีท่าฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวอื่นๆอีก รอติดตามชมในคลิปต่อๆไปของเรานะครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 นะครับ 0853699977 ครับ หรือว่าถ้าจะปรึกษาทาง LINE ก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ LINE แอดของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic นะครับ และคลิปของพวกเราจะทำการอัพลง Facebook Fanpage ในทุกอาทิตย์นะครับ ที่ Facebook บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ สามารถที่จะกดติดตามและกดเห็นก่อนใคร เวลาที่เราอัพข้อมูลดีๆ หรือข่าวสารดีๆ ทุกท่านก็จะได้เห็นก่อนใครนะครับ และคลิปทุกคลิปของเราก็จะเอาไปอัพลงใน YouTube Channel นะครับ ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่จะออกทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ